สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นคุ้มๆด้านนี้เลยนะคะลูกค้าโดนัท8ชิ้นคุ้มๆกันไปเลยนะในราคาแค่100 บาทเท่านั้นเองนะจากปกติ
สวัสดีครับชาว GT Bicycle แล้วก็ เพื่อนๆในเพจ Up Bike Story นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ คลอง 6นะครับธัญบุรีนะครับ วันนี้เราก็จะปั่นไปที่ ราชมงคลธัญบุรีนะครับ ก็ได้ปั่นมาจากลำลูกกาคลอง2แล้วก็ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็ จะไปกันต่อที่ราชมงคลธัญบุรีนะครับ ถึงปั๊มใหม่นะครับ ปั๊มใหม่ประมาณคลอง 5 ธัญญานะครับ แวะมา ดื่มเกลือแร่ท่าหน่อยนะครับ เพิ่มพลัง นะครับ จากอาการเสียเหงื่อ ผ่านมานี่ลมไม่ต้านเลยครับ ประมาณ30ขึ้นไปเลยนะครับ ความเร็วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึง40นะครับ ก็มีเป็นช่วงจังหวะนะครับ ที่มีการ ไหลนะครับ แล้วก็มีลมช่วยนะครับ ก็เกือบ40แต่ก็ไม่ถึง40นะครับสำหรับเสือภูเขา GT Bicycle วาเลนเชีย ยังไงวันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆอยู่เจอทักทายได้ครับ มาออกกำลังกายกันครับ เพื่อสุขภาพ ของตัวเรานะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ทำงาน ที่มีวันหยุดแค่1วันใน1อาทิตย์นะครับ อยากให้แบ่งเวลานะครับ มาออกกำลังกาย ช่วง วันหยุดนะครับ ช่วงจากที่เราพักผ่อน นอนเต็มอิ่มนะครับ ช่วงบ่ายออกมาหาข้าวหากาแฟกินนะครับ ช่วงเย็นก็ ปั่นจักรยานเพื่อเผาผลาญในส่วน ที่มันสะสมไม่ว่าจะเป็นไขมันแคลอรี่อะไรต่างๆ ที่มันมีผลกระทบต่อสุขภาพของเรานะครับ ก็มาออกกำลังกายวิ่งปั่นจักรยานนะครับ ก็ออกมาดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ การทำงานบ้านขัดห้องน้ำ ก็ช่วยได้นะครับ ทำให้เหงื่อออกนะครับ ได้ออกกำลังกาย ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับเพื่อนที่ปั่นจักรยานนะครับ ก็ ติดไฟหน้าไฟหลังให้ชัดเจนนะครับ จะเลี้ยวหรือ มีเหตุฉุกเฉินด้านหน้าเราเนี่ย เราก็ใช้สัญญาณมือช่วยบอกรถด้านหลังได้ นะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ